วันนี้พบเกมสัประยุทธ์วิญญาจารย์กับผมครับ Mr.K เกมอะไรฟ้าสัประยุทธ์วิญญาจารย์ชื่อไม่คุ้นหูเลย ใช่ครับชื่อเนี้ยน้อยคนจะคุ้นหูนะครับ แต่ถ้าหากครับเรียกว่าเกมถังซานหรือเกมตำนานจอมยุทธภูตถังซานผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยจะรู้จักและคุ้นหูมากกว่ากันนะครับเพราะเกมนี้นั้นเป็นเกมที่เอามาจากนิยายแอนิเมชันของจีนนะครับชื่อเรื่องว่าตำนานจอมยุทธภูตถังซานนะครับซึ่งเรื่องนี้ แฟนคลับที่เป็นคนไทยเนี่ยค่อนข้างจะเยอะนะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่ดังทั้งในจีนทั้งในไทยเนาะ มีพากย์ไทยนะครับก็เป็นแอนิเมชันที่ค่อนข้างจะสนุกมากๆตอนนี้มีตั้ง205ตอนนะครับเยอะมากๆเป็นเรื่องโคตรหนุกครับแล้วก็วันนี้ ผมไม่ได้จะมารีวิวไม่ได้รีวิวนะครับผมจะมาบอกเฉยๆว่าผมชอบเกมนี้และผมโคตรติดนะครับติดมากๆเลย เกมนี้เกมถังซานนะครับเป็นเกมที่เพิ่งเปิดใหม่ มาได้3วันแล้วผมโคตรติดเลย <laughs> ถ้าหากคุณเป็นแฟนของเรื่องนี้หรือคุณเคยดูมาก่อนนะ แนะนำครับว่ามาเล่นเถอะเพราะคุณจะค่อนข้างจะอินมากๆเพราะมันเอามาหมดเลยทั้งหน้าตาทั้งเนื้อเรื่องอะไรเงี้ยเอามาทั้งหมดนะครับ มาเล่นเถอะคุณจะโคตรอินมากๆนะครับ ก็วันนี้ จะมาบอกนะครับแล้วก็ เล่นให้ดูหน่อยหนึ่งเนาะว่าเกมนี้เป็นยังไงนะครับ คือเกมเนี้ยเป็นเกมแนว turn-based จัดทีมสู้กันนะครับ แต่มันมีข้อที่ผมชอบมากๆของเกมนี้ก็คือมันต้องใช้ความคิด ไม่ใช่เกมที่สักแต่ว่าจัดทีมลงไปตีค่าพลังสูงกว่าเราก็ชนะง่ายๆแค่ขอแค่ว่าค่าพลังสูงกว่าอะไรอย่างนี้ ไม่ใช่ครับเกมนี้ไม่ใช่เกมอย่างนั้น ถึงคุณจะมีค่าพลังน้อยกว่าถ้าหากคุณจัดทีมดีและก็ดวงดีเน้นย้ำครับว่าต้องดวงดีนะครับเพราะ บางทีพวกสถานะมันอาจจะติดมั่งหรือไม่ติดมั่งแล้วแต่ดวงนะครับพึ่งดวงแล้วพึ่งความคิดในการจัดทีม ดวงสัก 40% ความคิดสัก 60% นะครับก็คือความคิดมีมากกว่านะต้องจัดทีมให้มันดูเข้ากันนะครับ ถึงค่าพลังคุณจะน้อยหากจัดทีมให้มันเข้ากันดีๆนะมันก็ชนะได้ค่อนข้างจะ ง่ายอยู่เหมือนกันนะครับ คือผมเคยเล่นเกมเนี้ยในเซิร์ฟเวอร์ของจีนมาก่อนแล้วก็ เล่นไปสักพักหนึ่งก็ลบเกมไปครับเพราะจีนเนี่ยมันผูกไอดียากครับผมเลยรอจนตอนเนี้ย เซิร์ฟเวอร์ไทยมานะครับ เป็นเกมที่มีภาษาไทยทั้งหมดนะครับอ่านสบายๆนะครับยิ่งคุณเป็นแฟนเกมแฟนแอนิเมชันเรื่องนี้ ก็คงจะรู้จักทั้งหมดเนาะ คือผมก็ไม่ได้เก่งกาจอะไรมากมายนะครับผมก็เป็นแค่ผู้เล่นคนหนึ่งนะครับที่เคยเล่นมาก่อนแล้วก็มาเล่นต่อในเซิร์ฟเวอร์ไทยแต่ก็ไม่ได้เก่งกาจอะไรมากมายนะ ไม่ถึงกับที่1เซิร์ฟครับ <laughs> บอกเลยที่1เซิร์ฟเนี่ยเป็นอะไรที่เรียกได้ว่าเป็นปีศาจครับเพราะเขาเติมหนักมากๆไม่รู้ว่าไปหมดไปกี่หมื่นนะด้วย นั่นน่าจะหนักกันแหละ <laughs> ผมไม่ติดอันดับนะครับก็เป็นผู้เล่นที่ค่อยๆเล่นกันไปเนาะ skill ของเกมนะครับมันขึ้นอยู่กับวงแหวนนะครับวงแหวนก็คือ ประมาณนี้ครับก็เป็นวงแหวนเนาะแต่ละวงแหวนก็จะมีปีนะครับยิ่งปีมากๆเนี่ยก็จะมีผลลัพธ์แล้วก็ค่าพลังที่มากขึ้นนะครับซึ่ง วงแหวนเนี่ยตอนเริ่มแรกเนี่ยเราจะมีแค่1สายถ้าหากเวล40กว่าๆนะมันจะเริ่มแบ่งแล้ว แบ่งเป็น2สายนะครับคือ1ตัวละครหรือ1สายของตัวละครเนี่ยจะแบ่ง skill ออกเป็น2สายอีกนะครับอย่างเช่น เจ้าอ้วนเนี่ย skill นะครับ skill เริ่มต้นมาเนี่ย1ถึง40เนี่ยมันจะคือแถว ซ้ายมือ ถ้าหากเล่นไปเรื่อยๆเวล40กว่ามันจะมีวงแหวนเพิ่มเติมก็คือจะเป็นวงแหวนพิเศษขึ้นมาวงแหวนของแมงป่องยักษ์ skill ก็จะเปลี่ยนแปลงไปนะครับเห็นไหม แถวขวาแถวซ้ายมือ skill จะไม่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเลยเกมนี้ตัวละคร1ตัวเนี่ยคุณสามารถเล่นยังไงก็ได้ เล่นเป็น skill แถวขวามือทั้งหมดหรือซ้ายมือทั้งหมดหรือจะผสมกันครับ skill 1ซ้าย skill 2ขวาอะไรอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันครับคือการจัด skill เนี่ยของเกมเนี้ย ค่อนข้างจะ หลากหลายครับหลากหลายมากๆแล้วก็ skill เนี่ย วงแหวนเนี่ยมันส่งผลต่อผลของ skill ด้วยนะครับ อย่างเช่นวงแหวนที่1ครับ ถ้าหากได้วงแหวนหมื่นปี ก็จะมี damage มากขึ้นแสนปีอะไรเงี้ยก็จะมี damage มากขึ้นไปนะครับคือผลของอายุวงแหวนกับผลของดาวเนี่ยก็ส่งผลต่อ ผลของ skill ด้วยนะครับ ยิ่งวงแหวนอายุมากขึ้นยิ่งดาวมากขึ้นเนี่ยนะ ผลของ skill ก็จะมีดีมากขึ้นนะครับ ส่วนการจัดทีมนะครับผมมองว่าเกมนี้ทุกตัวนะทุกตัวถือว่าค่อนข้างจะดีหมดเลย ไม่ว่าจะเป็น rank ของ SSR SR หรือ R นะครับผมมองว่าทุกตัวเนี่ยมันเล่นได้หมดเลย rank ของตัวละครเนี่ยมันจะแค่บ่งบอกว่าตัวนั้นหายากหรือง่ายแต่ส่วนการเล่นนั้นอยู่ที่ว่าคุณจะเปลี่ยนหรือหาตัวละครแก้ทางยังไงเอาไปต่อสู้เนาะ เพราะถึงค่าพลังคุณจะน้อยแต่ก็สามารถชนะค่าพลังที่มีมากกว่าคุณได้เหมือนกันนะครับแค่คุณจัดทีมให้มันแก้ทางได้หรือจัดทีมที่มันเข้ากันนะครับมันก็สามารถชนะตัวละครที่มีค่าพลังมากกว่าคุณได้เหมือนกันนะครับ อย่างเช่น R ตัวนี้ ถ้าคุณขาดตัวฮิวหาตัวฮิว R ไปใช้งานก็ได้เหมือนกันครับเห็นไหมมันก็ใช้งานได้เนาะ หรือ SR ตัวนี้ ตัวนี้เป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะดีนะครับ มีสามารถ buff ได้ buff โจมตี buff ความเร็วนะครับ แล้วก็ถ้าหากเวล 40 กว่าก็จะมีการ buff เกราะเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ เห็นไหมมันก็ดีมากๆนะครับ คือเกมเนี้ย ทุกตัวถือว่าดีนะครับ อยู่ที่ว่าคุณจะจัดทีมเนาะ ไอ้เจ้าหมอนี่หมอนี่อะไรเงี้ย ถึงจะเห็นว่าหน้าตามันดูไม่น่าใช้งานก็เหอะ แต่พอไกลๆขึ้นนะ คุณต้องการเล่นทีมถึกขึ้นก็ได้ใช้งานด้วยเหมือนกันนะครับเห็นไหมทุกตัวถือว่า ค่อนข้างจะใช้งานได้ทั้งหมดนะครับ แรกๆเนี่ยแรกๆตอนนี้เกมเพิ่งเปิดใหม่เนี่ยก็เน้นเป็น SSR ก่อนก็ได้ แต่พอเล่นไปสักพักหนึ่งอ่ะก็จะรู้ว่า R หรือ SR ของเกมเนี้ยมันก็สำคัญเหมือนกันนะ ไม่ใช่แค่ว่าเน้นแค่ SR เอ้ยไม่ใช่แค่ว่าเน้นแค่ SSR นะครับ แต่ตอนแรกตอนเนี้ย เน้น damage ไปก่อนก็ได้ เน้น SSR ไปก่อนก็ได้เหมือนกันนะครับ ส่วนด่านเนี่ยนะ มันก็มีหลายแบบครับทั้งด่านเนื้อเรื่องตามแอนิเมชันด่านพวกเสริม แล้วก็มีการ ไปล่าครับล่าวงแหวนวิญญาณตามเนื้อเรื่องเนาะก็ในเนื้อเรื่องก็จะมีการล่าพวก สัตว์วิญญาณเพื่อหาวงแหวนนะครับ แล้วก็สามารถออกไปล่าได้เหมือนกันนะครับ ซึ่งวงแหวนก็จะมีการล่าแบบที่เป็นปกติ แล้วก็จะมีการล่าแบบ เรียกว่าล่าชั้นสูงเนาะเพราะมันจะยากขึ้นแต่วงแหวนก็จะได้ดีขึ้นนะครับ ซึ่งการล่าชั้นสูงพวกนี้1วันสามารถล่าได้ทั้งหมดก็คือ3ครั้งนะครับ สามารถเติมเพชรเพื่อเพิ่มได้ แต่ก็จะแพงเนาะ ซึ่งการล่าวิญญาณพวกนี้ก็จะได้วงแหวนดีกว่าการล่าปกติ แต่ด่านก็จะยากกว่านะครับ อย่างเช่น ด่านเนี้ยค่าพลังตั้ง 69,000เนี่ย ผมมีค่าพลังแค่ 40,000เนาะก็ ไม่น่าไหว แต่มันก็พอลุ้นได้นะครับ เน้นย้ำนะครับ ถึงค่าพลังจะมากอย่างเงี้ย แต่อย่าเพิ่งตัดใจ เพราะมันมีโอกาสชนะด้วยเหมือนกันนะครับ ถ้าหากคุณจัดทีมดีแล้วก็ดวงดี เน้นย้ำครับ ดวงก็เกี่ยวข้องนะครับ <laughs> เพราะถ้าหากดวงดีศัตรูติดผู้สถานะก็จะเล่นง่ายขึ้นนะครับ มันก็ดวงเกี่ยวข้องนะ ผมขอลองอันนี้แล้วกันนะครับ เพราะอันนี้พอไหวอยู่นะ ค่าพลังของทีมผมมีอยู่แค่ 40,000 แต่ด่านนี้ครับ ค่าพลังอยู่ที่ 65,000 ไหวไหม ผมเชื่อว่าไหว ถึงค่าพลังเขาจะมากกว่า แต่ผมเชื่อว่าทีมผมไหว ค่าพลังเนี่ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งแหละ แต่จริงๆก็คือ ทีมการจัดทีมแล้วก็ดวง ถ้าดวงดีชนะ จัดทีมเข้ากันก็ชนะครับ ค่าพลังก็เป็นส่วนรองลงมาเนาะ แต่ถ้าหากค่าพลังมันต่างกันมากเกินแบบว่า40,000กับ100,000อะไรเงี้ย อันนั้นเกินไป <laughs> เกินไปครับ อันนั้นก็ไม่ไหวนะครับ การเล่นก็มีการกด auto ครับ ถ้าหากคุณมั่นใจ auto ไปเลย ถ้าหากไม่มั่นใจกดตีเองเนาะ ถ้าหากตีเองเนี่ยมันก็จะได้ตรงที่ว่าสามารถเลือกได้ว่าจะตีใครนะครับ ทีมผมนั้นจริงๆก็คือตอนนี้กำลังหาพวกเอาซื้อขาหรือนึ่งหลงหลงหลง นึ่งหลงหลงนะครับรีบพันกัน <laughs> หลงหลงนะครับเพื่อจะหาตัวละคร sup เพิ่มเติมนะครับคือทีมเนี้ยมัน เน้น damage มากไปหน่อยอ่ะอยากหาตัว sup เพิ่มเติมนะครับ แล้วก็ผมใช้ถังซานกับ ลีเลียน่าอะไรเนี่ยเพื่อจะทำพวกสถานะนะครับก็เป็นทีมที่เน้นสถานะแล้วก็ damage เนาะ ตายไปแล้ว support ผม <laughs> ทีเดียวตาย โอ้แรงโอ้แรง จะไหวไหมนาผมติดสถานะไปแล้วเจ้าอ้วนผมติดสถานะไปแล้ว แรงโอ้ถังซานตายโอ้ไหวไหมเนี่ย <laughs> ไหวไหมเนี่ย ลีเลียน่าใช่ไหม มันเป็นตัวละครที่มีสถานะวุ่นวายนะครับทำให้ศัตรูนั้นตีไปว่าเพื่อน เห็นไหม มันตีเพื่อนกันเองนะครับเจอวุ่นวายไป ว้าวุ่นสิว่าวุ่นหรือวุ่นวายนะ วุ่นวายครับ <laughs> วุ่นวาย ไหวสิ ว่าน่าจะไหวนะ เห็นไหมมันก็ได้ลุ้นดวงเลยครับ <laughs> ยังไงนะลุ้นดวงเลยครับ หมาไปแล้ว พี่หมาลมผมไปแล้ว แต่ถ้า หูเลน่าเนี่ยไม่ตายนะครับมันก็จะมีสถานะต่อเนื่องขึ้นมาอย่างน้อยๆผมก็จะคาดหวังได้นะครับ แต่ตายไปแล้ว โอเคพอตายครบเหลือ2ตัว เจ๊มังกรบ้าคลั่งครับบ้าคลั่งปุ๊บ damage มีมากขึ้นนะครับ อย่ามึนหัวสิจะอ้วนตายไปเกิดใหม่ครับ โอเคชนะแล้ว เห็นไหมครับ ถึงค่าพลังผมจัดน้อยกว่าแต่ทีมผมมันก็ ดูเข้ากันแล้วก็เป็นตัวละครที่สามารถทำให้ติดพวกสถานะได้มันก็จะช่วย ให้ผ่านด่านได้อยู่เหมือนกันนะครับ วงแหวนพืช 4,000 ปีก็ถือว่าดีนะครับคือวงแหวนเนี่ยยิ่งปีมากยิ่งดีนะครับ ซึ่งตอนนี้นั้นสูงสุดที่ผมได้มาคือ 8,000 ปีนะครับ ก็เกมก็มีประมาณนี้เนาะผมแค่มาเรียกว่าบอกเล่า เกี่ยวกับเกมนะครับผมไม่ได้คนเก่งแต่ผมเป็นคนที่ชอบเล่นเกมนี้ผมเลยมา บอกเล่าแล้วก็ป้ายยาเนาะมาเล่นกันนะครับ เป็นเกมที่ผมเชื่อว่าใครที่เป็นแฟนเกมนี้ไอ้แฟนแอนิเมชันอยู่แล้ว ต้องลองเล่นหรือถ้าคุณไม่เคยดูมาก่อนแนะนำว่าลองมาเล่นก็ได้เพราะถึงจะไม่เคยดูก็เล่น รู้เรื่องเหมือนกันนะครับ พอเล่นปุ๊บคุณอาจจะติดใจไปหาแอนิเมชันดูก็ได้เหมือนกันเนาะ เป็นแอนิเมชันที่สนุกเกมก็โคตรสนุกมากๆนะครับกดไลค์กดแชร์กดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ถึงไหมสวัสดีครับ